อุณาโลม
อุณาโลมนะ
สวัสดีครับพบกันเป็นประจำกับรายการพระดีเกจิดังกับผม
อาจารย์แจ้งด้วยนะว่าเท่าไหร่ก่อนโยมเขาเลยนะ
เอาสมุดมาจดชื่อเขาไว้ด้วย
อนุชาทรงศิรินะครับวันนี้เราอยู่ที่วัดประชาโคสิตารามตำบลปลายพงพางอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามนะที่นี่มี
ใครที่จะเป็นเจ้าภาพตอนนี้เหลือ นะ มีทั้งหมดห้าองค์นะโยมนะนะมีทั้งหมดห้าองค์
อดีตพระเกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับหลวงปู่คลี่มีรูปเหมือนของท่านองค์ใหญ่อยู่ที่นี่นะครับ
อุณาโลมที่อยู่หน้าผากพระนะเป็นพลอยแท้นะเป็นพลอยแท้
วันนี้เขามีงานใหญ่ก็มีงาน นะมีงานมีงานเทหล่อ
พระเนตรพระเนตรที่จะติดนะเป็นแร่อุกึม
พระองค์ใหญ่ ห้าองค์ด้วยกันนะครับ
มีทั้งหมดห้าองค์นะมีทั้งหมดห้าองค์
นะตอนนี้ หลวงพ่อเจี๊ยบพระเกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับ
พระเนตรคู่ละหกพันบาทนะ
ก็ รับลูกศิษย์ลูกหาอยู่นะครับ
อุณาโลมห้าพันบาท
ใครที่ดูรายการอยู่
ใครต้องการ
และอยู่ไม่ไกลจะมาร่วมบุญก็ได้นะครับ
องค์ไหน
นะเดี๋ยวดูภาพบรรยากาศฮะ
แจ้งเจ้าหน้าที่ให้ทราบนะแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ทราบมีปางสมาธิมารวิชัย
ครับนะหลวงพ่อเจี๊ยบฮะ
มาธร จักรพรรดิหรือ
นะหลวงพ่อเจี๊ยบแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหานะครับ
พระศรีหไสยาสิบห้าศอก
นะก็มาร่วมบุญกันเยอะครับนี่วันนี้ฮะ
แจ้งทางแจ้งทางเจ้าหน้าที่นะ
นะหลวงพ่อเจี๊ยบนะครับ
จองทั้งหมดห้าองค์เจ้าหน้าที่ช่วยจดชื่อด้วยนะเดี๋ยวจะสอน
นะก็ต้อนรับ ลูกศิษย์ลูกหาอยู่นะครับเนี่ยฮะก็มาร่วมบุญกันนะครับ นะหลายท่านนะมาร่วมบุญกันนะครับ ใครที่ได้มีโอกาสมานะยังมียังมีเวลานะครับนะมาร่วมบุญกันได้ที่ วัดประชาโคสิตารามตำบลปลายพงพางอำเภออัมพวาจังหวัด สมุทรสงครามนะครับนะก็มีนะก็มีเขียนนะเขียนแผ่นนะแผ่นทองนะครับนะเขียนแผ่นทอง นะเนี่ยฮะทำบุญ นะร่วมสร้างพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะครับนะปัจจัยก็ใส่ตู้อันนี้เป็นอันนี้เป็นหัวใจฮะ นะหัวใจใครอยากจะใส่หัวใจก็เนี่ยครับนะร่วมบุญได้
พระเนตร
นะก็มี
พระเนตรหกพันบาทนะโยมนะ
นะเจ้าภาพอุณาโลมนะอุณาโลมเจ้าภาพพระเนตรนะครับนี่ฮะ
ต่อคู่หนึ่งนะต่อคู่หนึ่ง นะอุณาโลมห้าพันบาทต่อชิ้นหนึ่งมีชิ้นเดียวนะมีชิ้นเดียว
นะแล้วก็มี นะ พระศพ นะนี่ฮะ ก็มาทยอยกันมาร่วมบุญนะครับนะการร่วมบุญสร้างพระนี่อานิสงส์
นะ มีชิ้นเดียวที่องค์พระหรือใครต้องการคู่วัตถุพระเนตร
ยิ่งใหญ่นะครับนะฮะ
แจ้งทางเจ้าหน้าที่นะโยมนะ
นี่ฮะ นะ
โยมจะติดองค์ไหนแต่ติดไปสององค์แล้วนะติดไปสององค์แล้วสีหไสยากับปางสมาธิ
โบสถ์นะโบสถ์ที่นี่นะครับดูฮะ นะหน้าบันโบสถ์เป็น นะพระนามาภิไธยย่อพปลในรัชกาลที่เก้านะครับแล้วมีครุฑ
ยังเหลือ ที่ยังไม่ได้ติดนะแต่ที่จองแล้วยังไม่รู้ว่ามีใครจองอะไรไว้บ้างหรือเปล่าแต่ถ้าเป็น
นะหลังเดียวฮะที่นี่ นะครับ นะไปดูไปดูพระพุทธ
เส้นเกศา
นะพระพุทธที่
ก้นหอย
ที่สร้างวันนี้เดี๋ยวเขาจะมีพิธีบวงสรวงนะครับ
ที่ติด ที่ติด ที่เศียรพระนะ
นี่นะ
แล้วจะแล้วแต่จะทำบุญนะแล้วแต่จะทำบุญ
รอ นะเท นะเท พระนี่พระนอนฮะเมื่อวานผมก็มาไหว้นะมาไหว้
แผ่นทองก็เหมือนกัน ที่เขียน ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด
ตรงปลายพระบาทนะนี่ตรงนี้
แล้วแต่โยมจะทำบุญที่
นะใครที่ดูอยู่ขอให้
นะมีโต๊ะเอาไว้ให้โยมได้เขียนชื่อ
มีความเป็นสิริมงคลนะครับ
แล้วใส่ไว้ในภาชนะนะใส่ไว้ในภาชนะตรงนั้น
นี่ฮะปลายพระบาทนี่ผมไปไหว้ตรงนี้นะครับนะไปไหว้ตรงนี้ นี่
นะแล้วเราจะไปบรรจุที่องค์พระ
อ่านะฮะเนี่ยครับ
จะมีโยมนะมีจินตนาการนะหลวงพ่อเอามาจำนวนหนึ่ง
แล้วเขาจะมี นะนี่เขาจะมี นะจะมี
หลวงพ่อที่นี่ก็มีจำนวนหนึ่งเอาไว้ผสมปูนเวลาหล่อ
นะแบบนะครับแบบ เนี่ยฮะ เดี๋ยวเขาจะจะเทปูนลงไป
ที่มีค่ เราไว้องค์พระปัจฉิมา
นะเทปูนลงไปช่วยกันนะฮะเทปูนลงไปเทปูนลงไปแล้วก็
เก้าไว้ในองค์พระปัจฉิมา
นะอยู่ในบล็อกเสร็จเนี่ยก็จะถอดบล็อกทีละชิ้นทีละชิ้น
หัตถ์ไทยด้วยนะโยมนะ
แล้วก็จะมาการมีการ
นะหัตถ์ไทย
นะตกแต่ง นะก็จะเสร็จสมบูรณ์นะครับ
หัวใจพระ นะหัวใจพระ
นะร่วมกันเททองหล่อ
ดวงละ
นะเท
ห้าพันบาท
นะเททองเอ่อเทปูน
นะ ใครอยาก
ลูกมานี่เลย
นะอันนี้เป็นเป็นงานปูนนะครับ
ลูกหลานพิทักษ์วันมาลูกมา
อันนี้เป็นอดีตเกจิอาจารย์
มาช่วยพ่อสร้างวัดมาเออมาพัฒนาวัดเราให้เจริญรุ่งเรือง
ก่อนหลวงพ่อเจี๊ยบนะองค์นี้ หลวงพ่อจันทร์
นะไอ้อ้วน
นะ
เดี๋ยวอะไรกินก่อน
อิสระธรรมโมนี่องค์นี้นะครับนะ
นี่พ่อใจใหญ่
เป็นองค์ที่ก่อนหลวงพ่อเจี๊ยบนะครับ
เออมาช่วยกันลูกมาสร้างวัดสร้างวาลูกมา
นะองค์นี้
มาสร้างบารมีหลวงพ่อทำให้ดูอยู่ให้เห็นทุกวันเนี่ยทำจริงทำจังทุกวันเนี่ยกล้าพูดได้เลยว่าที่อยู่ได้เพราะ
องค์นี้เนี่ย องค์นี้นี่ก่อน ก่อนองค์นั้นนะฮะอันนี้ หลวง นะหลวงพ่อคลี่
ความจริง
นี่หลวงพ่อคลี่
พูดจริงทำจริง
นะ
โยมนะ
อดีตเกจิดังดูฮะ
เอาทางพระเขียนชื่อเลยลูกเขียนชื่อเลย
นะหล่อได้สวยมาก หล่อได้สวยมากเลยเห็นไหม
นะเพราะเดี๋ยวต้องแกะชื่อหมดเลยรายละหนึ่งพันบาท
นะหล่อได้สวยมากเลย
พอชอบ
นี่ฮะ
มันนี่นี่
นี่นี่นี่องค์นี้
มานี่
นี่
มานี่
อันนี้
มันนั่งไม่ไหวโผล่มานั่งทีเถอะ
เก่ากว่าอีก อันนี้หลวงพ่อทองอยู่ฮะนะเก่ากว่าหลวงพ่อคลี่อีก
เอาตังค์นี่แหละใครก็ทำก็ตังค์ใส่นี่
นะครับนี่ฮะอันนี้
ทำบุญกับหลวงพ่อชอบเลยโยม
นี่
ถวายที่หลวงพ่อชอบเลยเดี๋ยวหลวงพ่อชอบเก็บไว้ให้ฉันฉันนั่งไม่ไหวโยมขาบวมแล้วเนี่ย
นี่พระที่ นะ นี่พอออกมาเนี่ยฮะออกมาเห็นไหมฮะ
พ่อนั่งก่อน
แต่งแล้วอะไรแล้วนี่ก็จะมาเป็นอย่างนี้
เพราะว่าเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์จะดีกว่าเรา
นะพระพัก
นะโยมมาทำบุญกับหลวงพ่อเลยตรงนี้นะ
พระพักงดงามทีเดียว วัดประชาโคสิตารามตำบลพายพงพางอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามฮะ
เออเอาเอาดีจาน ให้ฉันยืนเถอะฉันไม่ไหวแล้ว พ่อช่วยฉันหน่อย
นะหล่อทั้งหมดห้า
มาช่วยลูกช่วยหลานหน่อย
นะคือเทเนี่ยเทปูนทั้งหมดห้าองค์ประดิษฐานไว้ที่นี่
นั่งรับเงินให้ดี เพราะเดี๋ยวคนที่มีรายชื่อหนึ่งพันบาทโยมฉันจะต้องแกะชื่อโยม
นะ เขา เขามีแท่นเนี่ย
ลงหินอ่อน
นะมีแท่นเนี่ยแก่ชื่อ
ไม่ใช่สักแต่ว่าจะเอาแต่ตังแต่ตังแต่เงินไม่ใช่ต้องทำให้โยมด้วย
ลงหินอ่อนนะ ลงหินอ่อนนี่ตรงนี้นี่ชื่อท่านจะมาติดหมดเลยเนี่ย
นะ เอาโยมมาลงชื่อจ้ะ
นะตรงฐานพระเนี่ย
หนูเขียนชื่อยายขอบใจลูกขอบใจ
ชื่อท่านเป็นแผ่นหินอ่อนมาติด
รับพระรับพระไป
ติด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 
เอออ่าอ่าอ่า
นี่
อ่า อ่าโยมมาลงชื่อลงแท้ตรงนี้นะรายละหนึ่งพันบาทต้องมาลงตรงนี้นะ
นะมากันเยอะแล้วนะครับนี่ฮะคนมากันเยอะแล้วนะครับ
มาลงตรงนี้โยม ตัวใหญ่ๆชัดๆนะ
นะ
เอออาจารย์เจี๊ยบมันบทมันมันไม่ชอบนั่งมันชอบเดิน
นี่ มากันแล้วเนี่ยฮะเห็นไหม
นะ มาถวายที่หลวงพ่อชอบเลยโยม
นี่ฮะ
นะถวายที่หลวงพ่อชอบเลย
มามากันเยอะฮะคึกคักเลยฮะคึกคักเลยนะเนี่ยงานบุญนะ
ทำบุญหนึ่งพันบาทขึ้นไปนะโยมนะจะมีรายชื่อ
นะงานบุญนะการเทเท
อ่า
หนึ่งพัน
สาธุพ่อ
นะเทองค์พระเนี่ยเขาก็อยากจะมาร่วมบุญกันนะฮะ
บาทขึ้นไป หัตถ์ไทยแบบหัตถ์ไทยหัวใจพระพุทธเจ้ามีห้าดวงนะห้าคู่
ร่วมบุญเขียนแผ่นนะแผ่นแผ่นทอง นะเขียนชื่อเนี่ยฮะ
เราทำพระพุทธเจ้าห้าพระองค์
อันนี้สงยิ่งใหญ่การสร้างพระเนี่ยนะครับนี่
พ่อ
และนี่
ประดิษฐานไว้ที่
มีห้าคู่
ลงชื่อก่อนสามพันบาทชื่อนี้เลย
วัดประชาโคสิตารามนะครับ
จดเลย
อ่านี่ฮะโอ้ฮะเช้าขึ้นมานี่ก็ได้รับความเป็น
จดจดจด ต่อ
อุณาโลมห้าคู่
สิริมงคล นะ
ไม่เป็นไรอาจารย์ตุ้มอาจารย์ตุ้มพูดไปเลยผมก็นั่งอยู่อาจารย์ตุ้มเนี่ย
นะหลวงพ่อชอบ นะหลวงพ่อชอบ
ช่วยช่วยหลวงพ่อช่วย
อ่าอ่า
ช่วยครับลุง
เออสาธุ
ครับมีมีเปิดจองด้วยนะเปิดจองวัตถุมงคล
เอาแผ่นทอง เอาแผ่น
อุณา
ด้วยนะ
ทอง
โลมมีห้าชิ้นนะโยมนะที่เราฝากพระ
เอาแกะโยมโยมเขียนชื่อต้องต้องใส่ตังค์ด้วยนะไม่ใช่เขียนชื่อแล้วตังค์ไม่ใส่โยมมันไม่เกิดนะอานิสงส์บุญไม่เอานี่นี่แผ่นทองแกะเลย เออเออเออเอามา
หลวงพ่อหลวงพ่อพูดถึงงานวันนี้หน่อย
นะครับ
ทองแล้วจะทำบุญนะโยมเนอะแผ่นทอง
ก็ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมพี่น้องทุกคนสาธุชนทั้งหลาย
แล้วแต่จะทำบุญตามกำลัง
อ อาตมาภาพพระครูจิตสรคุณเจ้าวาดวัดประชาโฆสิตาราม โดยรายการของอาจารย์อนุชาสมศิริและคุณแดงเอกคัมภีร์วันนี้ได้มาถ่ายทำที่วัดประชาโฆสิตาราม อาตมาภาพก็ขอเชิญชวนญาติโยมทุกคนสาธุชนทั้งหลายได้มาทำบุญเพิ่มมาเติมบุญใหม่เรามาสร้างบารมีสร้างกุศลนาซึ่งเป็นพระใหญ่พระเจ้าห้าพระองค์ด้านนี้อาตมาภาพก็ขอเชิญชวนคณะผู้ศรัทธากัลยาณมิตรนามาร่วมบุญร่วมกุศลกับทางวัด อาตมาภาพก็ได้นารายการของอาจารย์อนุชาเอกคัมภีร์เนี่ยหรือว่าคุณแดงเอกคัมภีร์เนี่ยได้มาช่วยประชาสัมพันธ์ สายทานศรัทธาญาติโยมกันหลั่งไหลมาสายอาจารย์จี้วัดสหธรรมิการามนาที่ ชัยนาทก็มาช่วยกันเยอะเลยนะและน้องฟิล์มแล้วก็ตะกรุดทองคำนะและน้องอ๊อฟด้วยนะตะกรุดทองคำ นำโดยคุณน้อยนะคุณดำมาช่วยกัน นะโยมจะเปิดจองเหรียญนะใครจะจองเหรียญอาจารย์เจี๊ยบก็ด้านนู้นเลยนะสมุดเล่มหนึ่งเดี๋ยวสมุดไปไปนั่งจองนะญาติโยมก็ขอ อนุโมทนานะวันนี้ได้มาสร้างบุญเพิ่มเราได้มาเสริมบุญใหม่เป็นบุญที่ยิ่งใหญ่หล่อพระพุทธเจ้าเป็นพระสังฆบุตรพุทธบิดาเราจะได้มีพุทธสถานลานบุญเนื้อนาบุญของวัดประชาโฆสิตารามอาตมาภาพหลวงพ่อเจี๊ยบอาจารย์เจี๊ยบแห่งวัดประชาโฆสิตารามก็ขอเรียนเชิญเจริญพรญาติโยมทุกคนนะโยมนะกินบ้างเที่ยวบ้างทำงานบ้างทำบุญบ้างก็ยังดีเราจะอยู่ปล่อยเวลาให้มันผ่านพ้นไปวันวันหนึ่งไม่มีอะไรเกิดขึ้นมา เราอยู่กันไม่ต่ำกว่าร้อยไม่น้อยแปดสิบปีเดี๋ยวก็ตายจากกันหมดแล้วโยมรักษาความดีไว้ทำบุญทำกุศลไว้ใครจะทำหรือไม่ทำไม่ว่ากันนะเราทำไว้อย่างที่เรามีลมหายใจ ตายไปเอาไปไม่ได้โยมแต่บุญกุศลนั้นเอาไปได้แน่นอนนะก็ขอเจริญพรญาติโยมมาร่วมบุญร่วมกุศลกันหรือมาเทปูนหล่อพระนะเป็นพระนอนและพระปางมารวิชัยปางพระประธานพรนะปางสมาธิและก็ปางมหาจักรพรรดิเปิดโลกวันนี้อาตมาภาพได้จัดงานหล่อพระนะองค์ใหญ่เอาไว้เป็นพุทธสถานลานบุญเป็นเนื้อนาบุญของวัดประชาพี่น้องชาววัดประชามาร่วมด้วยช่วยกัน ก็ขอเจริญธรรมเจริญพรญาติโยมทุกคนสาธุชนทุกท่านนะ
ครับนะหลวงพ่อเจี๊ยบนะครับพระเกจิอาจารย์ชื่อดังวัดประชาโฆสิตารามตำบลปลายโพงพาง
เจ้าหน้าที่ดูที่ภาชนะที่ใส่
อำเภออัมพวาจังหวัด
ก้นหอยหรือแผ่นทองด้วยนะ
สมุทรสงครามนะครับนะนี่ฮะวันนี้ก็มากันนะครับนาเทพระห้าองค์นะครับนี่ฮะ
ถ้าเต็มก็ จัดออก เก็บออกแบ่งเอาไว้เตรียมเอาไว้
นะแล้ววันนี้ก็ยังมีการเปิดสั่งจองวัตถุมงคล
เวลาที่จะใช้ เวลาที่จะใช้
นะนี่ฮะใครอยากจะมาสั่งจองนะครับเหรียญ
บูชาได้ทั้งหมดนะโยมนะ
มหาพรหม บันดาลทรัพย์รุ่นบูชาครูหลวงพ่อเจี๊ยบวุฒิสาโรวัดประชาโฆสิตารามสมุทรสงครามนะครับ
ผ้าไตรหรือใครจะถวายนะ ตะกุลผ้าป่า นะตะกุลผ้าป่า
นะนี่ฮะ
หรือเขียนชื่อใส่ แผ่นทองชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด
นะ วันนี้นะโรงทานนะครับโรงทานก็มีฮะ
สิ่งนี้เรามีชื่อไว้ในพระพุทธศาสนา
นะทานฟรี นะมีน้ำมีโรงทานให้ทานฟรีนะครับ
มีชื่อไว้ในพระพุทธศาสนาไว้ในองค์พระ
แล้วก็มี
ปฏิมากรนะ
นะมี
หรือใครสนใจที่จะเป็นเจ้าภาพพระอุณาโลมนะ
นะนี่ครับ นะมี
ที่หน้าผากพระนะมีองค์ละชิ้นเดียวเท่านั้นโยม
เยาวนะเยาวชนมา
องค์ละชิ้นเดียว นะ
นะมาเล่น
องค์ละนะ
ดนตรีไทย
องค์ละ
นะดนตรี
ห้าพันบาทนะห้าพันบาท
นะ ผสมผสานให้ท่านได้รับฟังกันด้วยนะครับนะ เป็นงานบุญของวัดประชาโฆสิตารามนะครับนั้นใครจะมาเที่ยววัดประชาก็มาเที่ยวได้มากราบไหว้ขอพรนี่ครับนะขอพร ท้าวเวสสุวรรณนะนี่ที่นี่แล้วก็มากราบไหว้ขอพร นะหลวงปู่คลี่องค์ใหญ่นะครับนี่ครับนะหลวงปู่คลี่องค์ใหญ่ นะครับแล้วก็นะอาจจะเข้ามาด้านในนี่นะฮะกราบไหว้ขอพรสรีระสังขารของหลวงปู่คลี่นะครับอยู่ในนี้ฮะ นะนี่ นะสรีระสังขารของหลวงปู่คลี่นะอยู่ที่นี่ครับ นะท่านก็สามารถจะมากราบไหว้ขอพรได้นะครับที่นี่นะครับ นะนี่ อยู่ที่วัดประชาโฆสิตารามตำบลปลายพงพางอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามครับนะท่านอยู่กับรายการพระดีเกจิดังกับผมอนุชาทรงศิรินะครับณวันนี้เราอาจจะถ่ายทอดกันได้ไม่มากนะครับนั้นเอาเท่านี้ก่อนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณที่แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่ทักทายกันเข้ามานะครับนี่คือรายการของทุกท่านไม่ใช่รายการของผมคนเดียวนะครับเป็นรายการของเราทุกคนขอทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับกราบลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ